กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่จ้า in Germany เนาะค่ะพี่น้อง มื้อแลงนี่เฮาว่าเฮาสิแกงหน่อไม้จ้ะ ซื้อหน่อไม้มาสองกระปุกเนาะค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ ผ่าเป็นชิ้นจังซี่เอาเนาะนี่ จะค่อยได้หยำจ้ะ อันนี้ก็คือเห็ดขอนสน เห็ดขอนสน เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาลาย แล้วก็เห็ดดำขาเหลืองเนาะค่ะ ต้มล้างน้ำจักสองน้ำจ้ะ นี่ ต้มล้างน้ำสองน้ำ เฮาสิแกงใส่กับหน่อไม้นี่นะจ้ะ สิบ่แกงใส่เบิดเด้อจ้ะ นี่สิแกงใส่จักหน่อย เพราะให้มันเป็นอั้วลั้วนำกันนี่นะคะ เก็บมาเมื่อวานนี่แหละจ้ะนี่ ขอนสนขอนหนึ่งจ้ะ กับเห็ดดำขาเหลืองเนาะค่ะ แล้วก็เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาลายแน่นิดหน่อยจ้ะ แกงใส่หน่อไม้นี่ เดี๋ยวมาปรุงกันเลยจ้ะ ข้างน้ำยานาง อันนี้น้ำใบยานางเนาะค่ะเนาะ ใส่หน่อไม้ลงไปจ้ะ ใส่เห็ดขอนสน เห็ดเผิ้งลงไป ต้มรวมกันนะคะพี่น้อง เมื่อวานนี้มันได้มาบ่หลายจ้ะ ไปบ่พ้อเห็ด เห็ดทางเพิ่นบ่ค่อยออกปานใดวะ ป่าทางพุ้น ไปป่าไกลเติบจ้ะเมื่อวานนี้ ดำขาเหลือง เห็ดเผิ้ง เผิ้งขาลาย เผิ้งน้อย ขอนสน รวมกันจ้ะ ดำขาเหลืองก็บ่ค่อยเห็นหลายปานใด ในหมู่เดียว ค่ะ ตำข้าวเบียร์กับพริกใส่จ้ะ ข้าวเบียร์กับพริก พอให้เป็นอั้วลั้วนี่นะ แกงหน่อไม้กับแกงเห็ดนี่ เห็ดเผ็ด แกงเผ็ดหลายบ่แซ่บเด้จ้ะ มันบ่ได้รสชาติของเห็ด มันได้รสชาติของเห็ดกับรสชาติของหน่อไม้ ใส่หัวกระเทียมลงไปด้วย นัวๆ ชูรส เกลือนิดหน่อยจ้ะ รอแต่หม้อเดือดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปเก็บผักอีตู่มาใส่กับยอดนั่น บักอึมาใส่นำเนาะจักหน่อยจ้ะ โอ้ย แต่แซ่บบ่จ้ะพี่น้อง ใส่ใบหอมลงไปจ้ะ ตอนแรกว่าสิไปเก็บใบยอดบักอึมาใส่ก็ โอ้ มันค่ำแล้วจ้ะ ใส่แต่ผักอีตู่กับต้นหอมจากแปลงนี่ล่ะ ก็แซ่บแล้ว นัวขนาดเลยจ้า <coughs> แมงลักลงไปหอมๆ อุ้ย หอมทะลุจอบ่จ้า กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่จ้า แกงเห็ดป่าใส่หน่อไม้เนาะค่ะเนาะ พี่น้อง รสชาติก็ได้ที่แล้วจ้ะนี่ โอ้ย แต่แซ่บบ่จ้ะ มุม 30 องศา 360 องศาเลยจ้ะนี่ ใส่เห็ดเผิ้งเห็ดขอนสนเนาะค่ะ ไป พร้อมเสิร์ฟกินนำกันค่ะ หอมผักอีตู่หิวข้าวเลยจ้า มาเลยค่ะทุกคน เห็ดเผิ้งกับตอนยังไงบ่ <laughs> แซ่บๆ นำกันจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเนาะค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้า มีแจ่วส้มด้วยจ้ะพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยค่ะนี่ แกงแบบน้ำข้นๆ ใส่เห็ดรวม แจ่วส้มจ้ะ ต้องมีแจ่วส้มจ้ำด้วยนำเด้อนี่ จั่งสิแซ่บ มาลุยกันเลยจ้า จ้ำแจ่วก่อน มาเด้อ มาเด้อ มาซดนำกันจ้ะ น้ำข้นๆ ใส่ยอดฟักทอง แกงบ่ให้เผ็ดมันจั่งแซ่บ มันจะได้รสชาติของเห็ด แกงหน่อไม้อย่าให้เผ็ด แกงเห็ดอย่าให้เค็ม เสียงหย่ำ เสียงหย่ำดอกเห็ดผึ้งมันกุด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 ดีแท้ ขอนสน เห็ดขอนสนนี่ เวลาแกงมันสิคล้ายๆ เห็ดปวก เห็ดปวกจิกบ้านเฮา โอ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บก็กินได้ส่ำอิ่มนะจ๊ะ แซ่บจ้ะ นี่กินตอนรอบเที่ยงจ้ะพี่น้อง โอ้ย มีแฮง นี่แหละค่ะพี่น้อง เมนูแกงหน่อไม้ใส่เห็ดที่เก็บมาเนาะค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ เดี๋ยวสิกินต่อรอบเที่ยงเนาะค่ะเนาะ กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่จ้ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ถ้าพี่น้องชอบคลิปเฮาเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามารับชมและติดตามเฮาค่ะ ทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้อง